เจอหินครับ โอ้นี่ฮะด้านล่างนี่หินนะครับผมตรงนี้ น่าจะถึงแนวแล้วครับเราเจอหินพอดี ว้า ตรงไหนหินก็หินเว้ยตรงไหนที่เป็น ขี้ตมกับขี้ตมเกินไปนะ เขื่อนนี้ถือว่าสุดๆกับทีมงานพวกเราครับ เอาถึงเอาให้ได้แค่เท่าที่ได้ครับเนาะหินเจาะไม่ถึงก็อย่าเจาะครับเนาะ โอ้ดินอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวยังมีโอกาสครับเราจะเป็นดินแข็งครับ ดินเหนียวอย่างนี้ครับถ้าโยนไปแล้ว อ่า สองสามวันนี่ฝนไม่ตกลงมานี่ สบายแล้วครับเราจบแน่นอนเนาะ ถ้าเรากั้นน้ำได้ทุกอย่างก็ผ่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อ่ะ กับหน้างานโหดๆของพวกเราวันนี้อีก คลิปหนึ่ง เผื่อเพื่อนๆได้ชอบครับการชมรถขุด ที่ทรงพลังครับ โยนดินต่อมือกันครับผม อ่ะ มีโอกาสเอาก็เอาให้เยอะเอาให้ลึก เอาให้มากที่สุดครับ เพื่อที่จะไปปั้นคันตรงนั้นครับไม่ใช่ดินน้อยๆครับที่จะปั้นได้ครับที่จะบล็อกน้ำได้ครับเนาะ โอ้โหครับแล้วก็บรรยากาศก็ไม่น่าไว้วางใจครับ อ่ะแต่พูดตรงๆครับทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อ่าหน้าฝนเรื่องของ อ่า สภาพแวดล้อมยังไงก็ต้องฝนครับไม่ฝนไม่ได้ครับเนาะ หน้าฝนเนี่ยไม่ฝนก็แปลกเลยครับอ่าถ้าหน้าแล้งก็ว่าไปอย่างหน้าหนาวก็ว่าไปอย่างเนาะ อันนี้เรามาห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้หรอกครับงานแบบนี้ พวกเราต้องหาวิธีแก้ไขครับนะ แก้จนปวดหัวเลยครับทีนี้ อ่า ลุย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  เจ้า เอ็กซ์ ซี เอฟ จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับอัดกับเจ้า โกบีครับ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ว้าว่าดูจะใครจะเร็วกว่ากัน ความเร็วนี่ไม่ต่างกันครับแต่ความแรงก็ไม่ต่างกันขึ้นอยู่กับทักษะคนขับแล้วครับว่าจะ control ได้เร็วขนาดไหนหมุนตัวเองได้เร็วขนาดไหนอ่ะ อ่ะ ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว อ๋อเนี่ยบรรยากาศหน้างานเราก็ประมาณนี้ สุดสุดสุดจัดนะครับผม อ่ะ สุดจัดประหลัดบอกถ้าฝนก็ขอให้ช่วงเย็นช่วงที่เลิกงานก็ฝนครับเนาะเพราะว่าเราจะไม่ทำงานสามารถทำงานได้ครับแต่ตอนนี้อ่าเราทำงานได้ก็อัดไปก่อนเนาะสู้กันไปก่อนไม่รู้จะทำยังไง ฝนก็มันโทษอะไรไม่ได้ครับมีแต่ทำใจแล้วก็ยอมรับสภาพไปเรื่อยๆ แต่เรื่องว่าถึงเรื่องว่าใจสู้นี่เราไม่มีถอยอยู่แล้วเรื่องของใจสู้ พวกเราเนี่ยถือว่า สะกดคำว่าถอยไม่เป็นครับ อ่ะว่ากันไปครับขี้โม้ขี้คุยไปเนาะ ที่จริงเราเครียดกันมากครับเรื่องของหน้างานที่ต้องแก้ปัญหาในเครียดกันสุดๆเลยครับ ว่าจะแก้ปัญหากันยังไงถึงจะจบหน้างานนี้แก้หาปัญหาไงถึงจะบล็อกน้ำตรงนี้ได้แล้วก็ทำให้ถึงเขตแนวที่อ่าเราสามารถที่จะทำได้ก็ต้อง เนี่ยหาวิธีกันไป แก้ไขกันไปครับ อ่ะ อยู่ใกล้น้องครับเดี๋ยวเหวี่ยงปากปากแตกครับพูดเยอะ อ่ะแกล้งซะหน่อยว่างั้น ดีครับตรงนี้เป็นดินแข็งครับของเสี่ยแสบครับเอาลงมาทำปั้นทางเราเลยไม่เป็นไรครับมา กำไรขาดทุนว่ากันไปพี่แสบเนาะ ต้องช่วยกันให้จบครับงานนี้พี่แสบรับมาเนาะแล้วก็ทางเจ้านายก็ให้พวกเรามาช่วยกันครับพี่แสบ ช่วยกันจัดการบริหารครับ งานโหดๆ ฮะ ก็จบไปได้ไกลแล้วเนี่ยทำงานแค่ครึ่งชั่วโมงครับแต่ว่าสามารถที่จะเดินงานแล้วก็สามารถที่จะปั้นคันไปได้ไกลแล้ว อ่าเราดึงดินครับดึงดินจากนี่ฮะทั้งหมดนี้ฮะเราดึงดินตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลยครับเพื่อที่จะไปปั้นคันนู้นครับ นี่ฮะเป็นงานที่ เขาเรียกว่างานที่ ยังไงเนาะงานไม่ออกครับงานไม่ออกคือทำแล้วไม่ได้เนื้องานนะครับแต่ว่างานที่เพิ่งที่จะเริ่มต้น บล็อกน้ำบล็อกเริ่มต้นที่จะทำงานครับ เหมือนว่าเริ่มต้นที่จะเคลียร์ทางครับประมาณนะครับเนาะ เนี่ย บางครั้งบางอย่างบางงานที่เราทำไปถึงเราสูบน้ำดึงน้ำแล้วขุดได้เลยฮะแต่นี่ไม่ครับผมปัญหาของเราคือ ดึงน้ำแล้วดึงน้ำอีกก็ไม่จบ อันนี้ปัญหาก็คือ เนี่ยฮะ การปั้นคันก่อนแล้วก็ดึงน้ำทิ้งครับ โอ้ มาดูกันครับว่าเราจะถึงไหนกันวันนี้ งานของเราจะเดินไปถึงไหน ได้เยอะประมาณไหนฮะ แต่ถ้าเจอดินเหนียวงี้ผมว่าไม่ไม่มีการจมเนาะ ถ้าดินเหนียวปูไปเรื่อยๆฮะแต่ลำบากตอนที่โยนลงน้ำก็จะโยนหายโยนหายแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้มันอยู่ตรงที่เป็น ช่วงของ อ่ายังว่าเรียกว่า ไม่มีน้ำเนาะยังไงมันก็อยู่ครับโยนไปก็อยู่หมดแต่พอโยนลงน้ำนี่ฮะ คนละเรื่องครับผมพี่น้อง แต่ก็ต้องสู้ครับเนาะ อ่า เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ลุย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 เนาะ แล้วก็ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับก็ไม่มีการยอมครับ อัดกันเต็มที่อัดกันเต็มพลังครับไม่มีการใครยอมใครอยู่แล้วเนาะ ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว อ่ะ โอ้ช่วงนี้ไม่กล้ามานะตอนเย็นนี้นะแต่ว่าอากาศดี อากาศดีเนาะ อากาศดีมากเลยครับช่วงนี้ถ้าแดดไม่ร้อน ก็ทำให้รถไม่ร้อนคนก็ใจไม่ร้อนครับแต่ว่าถ้าอากาศร้อนแล้วทุกอย่างก็ร้อนตามหมดครับเนาะ อ่าช่วงครับตอนนี้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี จะไม่ทันแล้วครับเนาะ นั่นให้ผมต่อให้จ้วงก่อนครับนี่คือวางแผนให้มาจ้วงก่อนแล้วรอ คือช่วงรอครับช่วงรอที่เจ้า เอส เค สองร้อยครับ หักต้นไม้เมื่อกี้หรือว่าโค่นต้นไม้มาทำเป็นที่รองแท็กของพวกเราเนาะ อืมอืม ไป ถ้าใช้รถดำวิ่งได้นี่เราก็วิ่งฮะแต่มันใช้ไม่ได้เนาะมันวิ่งไม่ได้ ก็ต้องดูพรุ่งนี้ครับว่า มันแห้งไหมถ้าแห้งนี่เราปูทางเสร็จแล้ว เราใช้รถดำก็ได้ครับใช้รถดำ วิ่งบนทางแข็งๆนี่สบายครับเนาะดินแห้งๆครับไม่เหนืดครับวิ่งได้ครับเนาะ แล้วก็เปิดลงไปฮะเราจะไปฮะ เข้าไปเข้าไปปิดเข้าไปดูครับ บล็อกน้ำครับ ตอนนี้ได้ใช้ทักษะได้พลังพละกำลังของรถเอากันเต็มที่ครับวันนี้ ตอนนี้ได้เริ่มช่วงบ่ายครับถ้าเราได้จัดการบริหารแต่เช้าป่านนี้เรานู่นครับได้ปังลงไปปั้นแล้ว พวกเราเพิ่งมาหาวิธีแก้ไขกันได้ช่วงบ่ายครับ ก็เลยได้เพิ่งได้ลงบรรเลงกันครับเนาะ อ้าวพี่น้อง ลุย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  สู้กันต่อไปครับ ถึงได้เร็วพอสมควรครับเนาะ เพราะว่าเราใช้รถใหญ่ครับตัว เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ถือว่าพุ่งกีนี่ หนึ่งคิวครับแล้วก็เจ้าโกเบ พุ่งกี ศูนย์จุดเก้าสาม คิวครับแต่ว่าก็ไม่ต่างกันนะโอ้แต่ว่าดูดูมวลดินที่ เอ็กซ์ ซี จี มาแต่ละครั้งครับเนี่ย ใหญ่ๆ ยักษ์ๆเลยครับเนาะมาเนาะ อ่ะ ลุยยังไงครับเนาะยังไงก็ต้องลุยครับ เสียงปั๊มกระหึ่มนะครับผมคันนี้ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เครื่อง อี ซู ครับ หก บี จี หนึ่ง ครับผมเนาะ ปั๊ม เค สาม วี ครับ ของคาวาซากิครับถ้า จำไม่ผิดนะครับถือว่า ข้อมูลไม่พลาดครับเนาะน่าจะประมาณนั้นครับ อ้าวอ้าว พี่น้องเจอดินแข็งแล้ว เจอดินเหนียวเจอดินแข็งครับ แต่ปัญหาครับฝนตกมาก็อะเนี้ยเหมือนเดิมแล้วครับแต่เราเลยจะให้เอาให้ถึงเขาเรียกว่าเอาให้ถึง แนวไปเลยครับผมเนาะ อ่ะขยับตัวเข้าหากันแล้วครับ จัดเป็นก็ขยับตัวเข้ามา เพื่อจะเอาดินกองนี้ออกไปครับเนาะไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเราสามารถที่จะได้เนื้องานไม่ใช่น้อยครับเนาะถ้าเราได้จัดการบริหารช่วงเช้าป่านนี้เราไปได้ไกลมากนะฮะ อันนี้เราก็มาเพิ่งมาสรุปกันว่าเรื่องของการแบ่งเขตแบ่งแนวกันใหม่กับพี่แสบครับหรือว่าเสี่ยแสบธนบุรีครับก็เลยได้มาอ่าขยับมาครับนะขยับมาเพิ่มเนื้องานขึ้นมาแต่เราก็จะได้ดินเรียกว่าได้ดิน ได้ดินแข็งครับเนาะ ได้ดินแข็งไปปั้นคันครับผมนี่ฮะ ตรงนี้ครับ อ่ะ เลยเลยพี่น้องเลยเลยเลย จ้วงเข้าไปครับอัดเข้าไปครับผม ดูเสียงปั๊มนะครับเสียงปั๊มเสียงเครื่องครับ กระหึ่มเลยครับผมนี่ฮะ ห้าคันครับในนี้ครับก็ห้าคันได้เต็มบ่อครับกระหึ่มไปทั้งบ่อครับผมเนาะ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี แล้วก็เจ้าโคมัตสึหนึ่งหกศูนย์สองตัว โคมัตสึหนึ่งหกศูนย์อีกสองตัวครับนี่ฮะ ทางด้านโน้นครับ ทีมงานเดียวกันนะครับสิบล้อลั่นๆครับของ อ่าสิบล้อเจ้า หลงครับเนาะคือว่าเฉินหลงครับผมเนี่ยฮะมีอยู่สี่คันครับอยู่บนบ่อนี้ อ่ะ ลุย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 ครับ ให้ขวัญกำลังใจกันเนาะ เราต้องลุยครับ อ่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเริ่มเป็น ดูเหมือนจะมีความหวังขึ้นมาแล้วครับ ความหวังสุดท้ายของพวกเราครับที่จะปั้นคันให้ได้ครับก็มีวิธีนี้ครับผมเนาะ ที่จะ จบงานได้ก็คือวิธีนี้ครับเราจะบล็อกน้ำแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำอีกรอบอีกหนึ่งรอบครับของการทำงานเนาะ ไม่ใช่ว่าจะจบนะครับผมเนาะเราก็ต้องใช้วิธีการดึงน้ำอีกรอบหนึ่งนะ บล็อกน้ำเสร็จก็ต้องดึงน้ำออก ไม่ได้จบในขั้นตอนของตรงนี้นะฮะ ขอแต่ทำงานได้ครับกำไรขาดทุนว่ากันทีหลังครับนายบอกอย่างนั้นครับ เออเนี่ย ไม่แน่ครับถ้าดินแข็งพรุ่งนี้เราใช้หกล้อมาช่วยทอยได้นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าวันนี้ไม่ตกเนาะพรุ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้หกล้อดึงดินช่วยได้สบายแล้ว ใส่หกล้อมาก็มันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมพวกเราในการขุดขึ้นดำแล้วก็ โยนดินมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะง่ายสำหรับพวกเราครับผม กับการทำงานของพวกเราครับ อ่ะถอยมาแล้วครับอย่าจิ้มตูดกันแล้วกันเนาะถอยใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้วครับผม อ่ะพี่น้องนี่ฮะ โอ้ดูเราชื่นใจขึ้นมาครับเนาะถึงว่าจะยากจะลำบากแค่ไหน พวกเราก็ต้องสู้กันต่อไป ยอมแพ้ก็ไม่ใช่ว่าจบครับถ้ายอมแพ้แล้วจบนี่ผมยอมไปแล้วครับเนาะ มันยอมแพ้แล้วมันไม่จบครับเลยต้องสู้กันต่อไปครับผม กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับน้องๆนักขับ ของพวกเราครับลุยลุยลุยอันนี้อาจารย์แบงค์ครับ รับผิดชอบคันนี้ครับผม อ่าแบงค์ลุยแบงค์ลุย อ่า แล้วก็เหยียบไปเลยครับมันจะได้แน่นครับผมเนาะยิ่งเหยียบยิ่งแน่นครับเผื่อว่าเราใช้รถดำด้วยครับเนาะมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างครับเนาะ ได้ทั้ง เหมือนกับว่าเรา อ่า เวลาเราดูว่าดินแห้งแล้วเราสามารถที่จะใช้รถวิ่งด้วยครับเนาะใช้รถดำมาขุด แล้วก็ ขุดขึ้นดำวิ่งได้เลยเนาะเนี่ย ไปไปทีมงานไปไปไป อ๋อ ขยับตัวไปครับ ฝนก็จะมาอีกแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ขออย่าเพิ่งมาแล้วกันครับเนาะ ถ้าฝนตกลงมาไงดินมันก็เปียกก็แฉะก็ให้ทำงานลำบากครับ ถึงจะโยนดินได้มันก็ไม่แห้งเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ผมว่าถ้าวันนี้ถึงพรุ่งนี้เย็นไม่ไม่ตกนี่ เราจะสามารถที่จะปิดคันเกือบเสร็จเสียด้วยซ้ำครับเนาะปิดคันจบเสียด้วยซ้ำครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวถ้าอย่างนี้ถ้าเจอฝนขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหฮะ ไม่ต้องวิ่งเลยครับจอดเลยครับผมเนาะ จอดเลยจอดเลย ลุยลุยทีมงาน สู้ๆกันไปครับ งานนี่คือเขาเรียกว่าจบงานนี้นี่ เก่งแน่นอนเนาะจบงานนี้นี่ สามารถที่จะฝ่าฟันหรือว่าลุยกับหน้างาน ใหญ่ๆโหดๆกว่านี้ได้เนาะ นะเผื่อเจ้านายเขาเห็นใจให้เราอยู่ร่วมทีมของเจ้านายครับรับใช้เจ้านายไป อีก นะว่างานไปเนาะก็เผื่อเจ้านายเข้ามาชมเนาะ เห็นผลงานพวกเราที่พวกเรามีความอดทน สู้แก้ปัญหาให้ท่าน ให้จบไปเนาะ อาจจะให้เรางานทำดีๆกว่านี้ งานนี้อาจจะขาดทุนงานหน้าอาจจะได้แก้ตัวครับผมเนาะ อ่ะ อ่าขยับมาอาจารย์แบงค์นี่เหยียบมาอย่างนี้แข็งโป๊กครับ ถือว่าแข็งแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ อ่าไม่ต้องกลัวครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเลยแหละฮะ อ่าดึงไปครับ จ้วงไปดึงไป ดึงแล้วเหยียบดึงแล้วเหยียบแล้วก็จะเอาใช้เราใช้ดินตรงนี้ครับที่ขึ้นไปปั้นคันครับ ดินที่เราเหยียบนี่แหละฮะดินที่เราปูทางครับปั้นคันออกไปเนาะ เพราะว่าตรงนี้เราต้องเอาออกอยู่แล้วมันเป็นดินที่ต้องเอาออกจาก เรียกว่าจากบ่อตรงนี้ครับดินตรงนี้เนาะ อืม โอ้ถ้าอากาศเย็นๆงี้สบายครับเนาะทำงานง่ายครับ เย็นแล้วมันจะตกครับไม่ใช่ว่าเย็นธรรมดาเนาะ เย็นแล้วจะตกครับ ดินแข็งเลยบน เจอหินเลยนะ ตรงนั้นเจอหิน เจอหินที่นี่มายังไล่อย่างเงี้ยไล่ออกมาให้หมดไล่ถอยถอยถอยเอาดินพวกนี้เลยขึ้นไปปั้นใช่ไหมแต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้ามันง่ายมันคล่องนะพี่ว่าเอาดินตรงเนี้ย เจาะใส่หกล้อ อ่าใช่ไหมขุดโยนมันเร็วไง มันถอยมันมีบางลูกไหมถอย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 เทช่วยมันจะเร็วกว่าแต่วันนี้ถ้าได้ทำแต่เช้านะวันนี้นะ ไปแล้วเนาะเออ ทีนี้ตรงนี้แต่ก่อนที่เขามาวัดตรงนี้ใช่ไหม ที่เดิมไหม อ้าวบอก
โน่นโน่น
อ้าว
โน่น
อ้าวบอก เราจะถึงสี่หมื่นคิวไหมถึงเนาะ ถึงอ่ะทีนี้ถึงแล้วเนาะ นี่ดินตรงนี้ออกไปเยอะพอเราออกไปเยอะมากแล้วไงที่จริงถ้ามัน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 กัดได้หมดปั๊บเราสูบน้ำต่อเวลาใช่ไหมดึงน้ำออกเลยไหม นู่นนู่นไอ้นู่นทำไมก่อนไม่เป็นไรทำไมมาเพราะว่ามันเปิดทางนู่นอยู่มันไม่สามารถที่จะ น้ำไม่สามารถที่ขึ้นตรงควายได้เพราะมันมันมันไปเจอนู่นใช่ไหมมันจะไหลไปใช่ไหมเราแค่ให้ปัดเนี่ยอย่าเพิ่งไปนู่นเลยช่างมันเอาแค่ตรงนี้ยัดไปนู่นใส่มุมนี้พอ เออนี่ใส่มุมเนี้ย มันจะใกล้กว่าตรงนี้มันจะมันจะมันจะไม่จบงานไงไหมถ้าไปนั้นจบงานกว่าแล้วแคบกว่าเนาะ พอไปเสร็จปั๊บเปิ้ลตรงนั้นมันจะไม่สูงลึกไม่ไม่ลึกมากใช่ไหมแล้วก็ปาดพวกนี้ขึ้นไปใส่ใส่ครับ ให้เหลือแค่ก็เหลือกว่า คือโยนโยนไปในน้ำนะใช่ไหม
ไปในน้ำเลย
เออ นี่ไงจอยได้รับไปนี่
บัว
ฮะ
บัว
กระเต้นะ พออยู่นี่ เอาหมดเลยนี่ เจาะให้ได้ลึกที่สุดอ่าเนี่ย โอ้สนุกสนานเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานโหดๆของพวกเราเช่นเคยครับเนาะให้กำลังใจพวกเราครับผู้จัดการเปิ้ลแบงค์ สายดันแล้วก็กล้องลำปลายมาศครับสวัสดีครับ